ทำอย่างไรจึงจะสามารถจดจำสิ่งที่เรียนรู้ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เราสามารถเรียนรู้และจดจำอย่างมีประสิทธิภาพได้ ถ้าหากมีวิธีการที่ดีที่ช่วยจดจำเรื่องราวที่น่าสนใจ และสามารถนำมันมาปรับใช้ได้จริง แล้วทำอย่างไรถึงจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ไม่ว่าเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษ ฝึกเครื่องดนตรีใหม่ๆ หรือกีฬาที่ยังไม่เคยได้ลอง เราทุกคนสามารถที่จะใช้วิธีการเรียนรู้แบบเร่งรัดได้ เพื่อกอบโกยความรู้ต่างๆ แต่ปัญหาก็คือ มันจำเป็นต้องใช้เวลาอย่างมากต่อวัน หัวใจหลักของแนวคิดนี้เป็นการเรียนรู้เชิงเร่งรัด ไม่ใช่แค่ต้องใช้เวลาให้มากขึ้นในการเรียนรู้ แต่คือการทำให้เวลาที่ถูกใช้ไปกับการเรียนรู้เกิดผลลัพธ์สูงสุดและคุ้มค่ามากที่สุด ถ้าจะเปรียบเสมือนน้ำและถังใส่น้ำ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเติมน้ำลงไปในถัง ถังใส่น้ำโดยทั่วไปแล้ว ก็จะเก็บกักน้ำได้อย่างดีตามหน้าที่ของมัน จนกระทั่งมันเริ่มถูกเติมน้ำลงไปจนล้นถัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่ไม่ใช่วิธีการทำงานของสมองของเรา เพราะว่าข้อมูลส่วนมากที่เราได้รับถ่ายทอดสู่สมองนั้น มักจะซึมออกไปในที่สุด แทนที่จะมองว่าความทรงจำของสมองเรานั้น คือถังเก็บน้ำที่กักเก็บทุกๆอย่างเอาไว้ แต่ให้ลองมองใหม่ว่าสมองของเราก็คือถังน้ำที่มีรอยรั่วอยู่ แม้ว่าการเปรียบเปรยว่าสมองเราเหมือนถังน้ำที่มีรอยรั่ว อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่มันคือเรื่องจริง สมองของคนเรานั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้จดจำได้ทุกๆอย่างที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริง ข้อมูลหรือประสบการณ์ต่างๆ เว้นแต่ว่าคุณจะเกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษในการจดจำทุกสิ่งได้ราวกับภาพถ่าย ทำอย่างไรถึงจะสามารถจดจำทุกๆสิ่งที่เรียนรู้มาได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ จากการศึกษา พีระมิดแห่งการเรียนรู้ในช่วงยุค หกสิบ ซึ่งถูกวิจัยโดยสถาบัน เอ็น แอล ที เมืองเมดเอ็ด รัฐเมน สหรัฐอเมริกา โดยทฤษฎีนี้จะกล่าวถึงวิธีการเรียนแต่ละวิธี และปริมาณเนื้อหาที่สามารถจดจำได้ผ่านการเรียนวิธีนั้น โดยจากผลงานวิจัยชี้ให้เห็นว่ามนุษย์มักจะจดจำ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาจำได้จากการเรียนในห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย การเรียนรู้ผ่านการบรรยายหรือเลคเชอร์นั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาจำได้จากการอ่านหนังสือหรือบทความด้วยตัวเองลักษณะของ reading วิธีนี้ก็สามารถเพิ่มความสามารถในการจดจำเนื้อหาได้มากขึ้นกว่าการฟังบรรยาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาจำได้จากการรับรู้ผ่านสื่อโสตทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือวิดีโอ จากงานวิจัยพบว่าการเรียนรู้ผ่านการฟังและการได้เห็นภาพ หรือ Audio Visual นั้นช่วยให้สามารถจดจำได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาจำได้จากการดูการสาธิตต่างๆ หรือ Demonstrate การเรียนรู้ที่ได้เห็นจากตัวอย่างที่ถูกต้องจากผู้สอน เราพบว่าจะสามารถจดจำเนื้อหาดังกล่าวได้มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาจำได้จากการเรียนรู้ผ่านการอภิปรายแบบกลุ่ม หรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พวก discussion ต่างๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาจำได้จากการฝึกฝนสิ่งที่ได้เรียนรู้มา หรือทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง Practice Doing เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่พวกเขาเอาเรื่องที่ได้เรียนรู้นั้นนำไปใช้ทันที หรือนำไปถ่ายทอดให้คนอื่นต่อไป การเรียนรู้ผ่านการสอนหรือ Teaching เป็นการเรียนรู้ที่ดีที่ช่วยให้เราสามารถจดจำเนื้อหาได้ดีที่สุด เมื่อเราเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว ก็อย่าลืมสอนเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจ เพราะนอกจากจะทำให้เพื่อนได้ประโยชน์แล้ว ตัวผู้สอนเองก็จะสามารถจำเนื้อหาได้มากขึ้นด้วย แล้วในปัจจุบันเราเรียนรู้กันอย่างไรล่ะ หนังสือการฟังบรรยายในห้องเรียน วิดีโอ หรือวิธีการเรียนรู้ที่ไร้ซึ่งการสื่อสารระหว่างกันและกันนั้น แปด สิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลที่เรียนรู้ มักให้ผลในเชิงที่เรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการเรียนรู้ที่ไร้ประสิทธิภาพ ประเด็นก็คือว่าแทนที่จะบังคับให้สมองของเราจำข้อมูลต่างๆให้ได้มากที่สุด จากการเป็นผู้รับข้อมูลเพียงอย่างเดียว เราควรจะทุ่มเทเวลากำลัง และทรัพยากรต่างๆที่มีไปกับการมีส่วนร่วมจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่า พร้อมกับใช้เวลาที่น้อยกว่าด้วย นั่นหมายความว่าหากเราอยากฝึกพูดภาษาต่างประเทศ สิ่งที่ควรจะหมั่นฝึกสนทนากับเจ้าของภาษาในแบบที่ได้เผชิญหน้ากัน และสามารถโต้ตอบกันได้ทันที แทนที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านสื่อต่างๆ จะให้ประสิทธิภาพที่มากกว่า หรือหากเราต้องการที่จะมีรูปร่างที่ดี สมดังที่ใจต้องการ เราควรจะหาเทรนเนอร์สักคนส่วนตัว ไว้ปรึกษาและให้คำแนะนำกับเราในเรื่องนี้อย่างจริงจัง แทนที่จะชมวิดีโอออกกำลังกายผ่าน YouTube หรือหากเราต้องการจะลองฝึกฝนเล่นดนตรีใหม่ๆสักชิ้นหนึ่ง เราก็ควรจะเรียนรู้จากคุณครูสอนดนตรี หรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนที่เก่งด้านดนตรีโดยตรง แล้วถ้าจะเปรียบเทียบเวลากับเงิน หลายต่อหลายครั้ง ที่คุณมักจะได้ยินใครสักคนมักพูดว่า ฉันไม่มีเวลาให้กับจุดจุดจุด แต่เวลาก็คือสิ่งที่ทุกคนมีเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ หรือพยายามทำให้สิ่งใด เราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน มีฐานะอย่างไร ทุกคนจะมีเวลาที่เท่ากัน ซึ่งเวลาไม่เหมือนกับเงิน เพราะทุกๆนาทีนั้นมีความเป็นหนึ่งเดียว และเมื่อเสียเวลาไปแล้ว ไม่มีทางที่เราจะสามารถทวงคืนเวลามาได้อีก เบนจามินแฟรงคลินเคยกล่าวว่า You may delay but time will not คุณอาจจะเชื่องช้า แต่เวลาไม่ได้เชื่องช้าไปกับคุณ เราทุกคนต่างมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมความสำเร็จของแต่ละคนถึงไม่เท่ากันล่ะ ความสำเร็จของมหาเศรษฐีอายุน้อย ผู้ที่เริ่มต้นจากการไม่มีอะไรเลย หรือนักเรียนที่เก่งภาษาที่เริ่มจากการเป็นแค่ผู้เริ่มหัดพูด ไปสู่ความสามารถที่จะพูดภาษาได้อย่างคล่องแคล่วภายในเวลาเพียงแค่สามเดือน ก็เพราะพวกเขาเรียนรู้ที่ทำให้เกิดประสิทธิผลที่สูงสุด ขอยกตัวอย่างประกอบ เช่น บุคคลกลุ่ม A ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเรียนรู้ภาษาหนึ่ง และสามารถจดจำได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่เขาเรียนรู้ ส่วนบุคคลกลุ่ม B ใช้เวลาถึง เก้า ชั่วโมง แต่กลับจำได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่ม B ต้องใช้เวลามากกว่ากลุ่ม A ถึง เก้า เท่า เพื่อที่พวกเขาจะสามารถจดจำเรื่องที่เรียนรู้ให้เท่ากับกลุ่ม A ได้ ซึ่งวิธีที่จะช่วยลดเวลาในการฝึกฝนของเราให้น้อยลง และได้ประสิทธิผลสูงสุด ไม่ใช่การมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายเล็กๆ เช่น การดูวิดีโอการสอนบน YouTube เพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะน้อย เวลาในการฝึกฝนก็จะต้องมากตาม แต่หากเรามุ่งไปที่เป้าหมายที่จุดที่ใหญ่กว่า อย่างเช่น การเลือกวิธีการที่ดีที่สุดตั้งแต่เริ่มต้น เช่นการลงทุนในการเรียนรู้จากผู้รู้ ซึ่งเป็นวิธีการที่มีประสิทธิผลสูง และสามารถลดเวลาฝึกฝนได้เป็นเดือนๆ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมาก เวลาฝึกฝนก็น้อยลงด้วย ซึ่งมันจะดีกว่าการใช้เวลาเป็นปีๆไปอย่างไม่คุ้มค่ากับความยากลำบาก ความผิดพลาด และสำคัญที่สุดคือไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปเลย มันคือการตอบโจทย์ที่ว่า เวลาที่เรามีนั้นจำกัด เราต้องมุ่งความสนใจไปที่วิธีการที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และเลือกที่จะเพิกเฉยต่อวิธีการอื่นๆที่ให้ผลลัพธ์น้อยกว่า ความสามารถที่จะคงไว้ซึ่งความรู้ในยุคที่การเข้าถึงข้อมูลเกิดขึ้นได้อย่างไม่จำกัดนี้ คือพลังที่แข็งแกร่งที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น เราทุกคนแก่ลงในทุกวัน ทุกวัน แต่วันนี้ ตอนนี้ และเวลานี้ คือเวลาที่เรายังคงมีความเยาว์วัยมากที่สุด คำถามก็คือ แล้วเราจะปล่อยให้ช่วงเวลาชีวิตวัยเยาว์นี้เสียไปอย่างไร้ประสิทธิผลเหรอ เราขอทบทวนอีกครั้งว่าการใช้เวลาที่มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ พีระมิดแห่งการเรียนรู้ ได้ชี้ให้เห็นว่าการเรียนรู้ผ่านการบรรยาย ให้ผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือหรือบทความให้ผลแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้ผ่านการฟังและการได้เห็นภาพให้ผลเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้จากการดูการสาธิตต่างๆได้ผลเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้จากการจำผ่านการอธิบายแบบกลุ่มหรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ผลถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้ผ่านสิ่งที่เราได้ทดลองด้วยตนเองให้ผลถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการเรียนรู้โดยการนำไปใช้หรือการนำไปสอนต่อให้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้อย่างนี้แล้ว เมื่อเรารู้เราเข้าใจสิ่งใดแล้ว เราสามารถส่งต่อความรู้ด้วยการสอน ทั้งผู้รับและผู้ให้คือผู้ได้ สวัสดีค่ะ